กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ่อพบพ่อคือเก่าเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ป่าไปเลยพี่น้องเอ้ย หาโหลหาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย โหลหาเห็ดปวกแต่ก็ได้แหละ ได้หลายๆเติบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ถ่ายจากเบิ่งเงินเก็บต้องส่องน้องนัดพี่น้อง ตอนนี้เขาเก็บแล้วนะ <laughs> แล้วเขาก็สิหาต่อพี่น้องรุ่นนำกันว่าเขาสิได้หน่อยหรือได้หลายเนาะพี่น้อง แล้วก็จะว่ามีเห็ดไข่ออกน้ำมาสั่นเห็ดไข่คือว่าเห็ดไข่ที่แบบ จีป่นหอมๆแซ่บๆนะพี่น้องแล้วก็หายาก ราคาแพงอีกพี่น้องเวลาซื้อนะซื้อแพงแพงเขาเจ้าซื้อเนาะแต่เฮาบ่เคยซื้อจักเถื่อ เพราะว่าไปถามแต่เก่านะ แบบแพงแห้งเฮาก็เลยบ่กล้าซื้อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาเห็นแล้วดอกหนึ่งตอนนี้นะ นี่เห็นแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยมีดอกเดียวนี่บ่ ดอกเดียวนี่บ่เนาะ ดอกเดียวกับบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เอา คิดว่าเฮ็ดไข่บ่แม่นพี่น้อง ผิดพลาดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย เฮ็ดปวกตาพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดปวกตาพี่น้อง เฮ็ดปวกอยู่ตามโพนเนาะ โอ้ยจิ้มก่อน ผิดพลาดพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการ อย่างใหญ่เลยนี่ ดอกปักใหญ่ แรกก็เข้าใจว่าเฮ็ดปวกตาบเนาะเออเฮ็ดอันไข่ ต่อมาก็เป็นเฮ็ดปวกตาบพี่น้องเอ้ย ปะเลาะหานำกันพี่น้อง สิบ่ได้บ่จักดอกจักใด อันนี้คือสวนมันของข้าเจ้าเนาะพี่น้องป้างามแฮงพี่น้องเอ้ย เอาน่ะสิเป็นป่าเฮ็ดปวกแถวนี้พี่น้องแต่ว่าข้าเจ้า เฮ็ดสวนมันไปเลยเนาะ เฮ็ดก็เลยบ่ออกเลย เขาข้าเจ้างามงาม เขางามอะไรรอ เขียวกุ้มเลย เขางามแห้งพี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่อยู่เนาะหญ้าก็บ่มี อาชีพเก่าเฮาพี่น้อง หาขี้ซีตะกี้ จะมาแต่บ้านได้ก็สาว มาแต่บ้านได้ก็
มาทะโบงอีกแล้ว
เออบ่คุ้นหนาซะดอก <laughs> หาขี้ซี
หาเยอะหาคนค่ะ
อืมมาได้ไปหาเฮ็ดบ่
ไปล่อหาบ่เห็นเราบ่ได้ไปซ้ำ
เออ
ยากับทางเพิ่นต่อไป
อืม
เขาลงโหย หาละไม่หรือว่า
เขาจะไปหาก็ได้อยู่ที่ ว่าสิไปเบิ่งเท่าได้นี่มีอยู่บ่เท่านี่
เขานะ
แม่น
เราไปเอาข้าวนี่น่ะได้น้อยนึง
โอ้ตอนนี้ยังถามแม่นั่งเนยอยู่
นี่นะเล็กน้อยไปเอานะได้ขอลาบเลย เราไปเอาคนเราไปเป็นอ่างเขาละ
โอ้
ไปเช้านี่ เอาลูกอาเจ้าในหลายคนเอาเราได้น้อยเดียว
อืมมีแต่ด้นละบ่หรือว่าจังใด
น้องก็เซิร์ฟนี่นะเขา
อืม
มาลาบที่ช่องเธอ
มาพี่เด้อ
มาลาบที่ช่องเธอเด้
มาพี่เด้อ เอิ้นแม่อันเนย ได้ยินข่าวแว่วๆว่ามีเท่าแหละก็เลยว่าสิไปเบิ่งเท่า
บักเซิร์ฟเด้มันว่าสิเอาไปลาบ
อืม
มันสิเอาไปซื้ออันนี้
อืม สะออนเขาหน้าเขาเจ้าจะเป็นงามเนาะ เขาหน้าจะเป็นงามวะ
แต่ยาก
งามอะไร อันนี้ก็ได้หน่อยหนึงนี่ได้บ่หลายปานใด สองหมู่ก็ได้หมู่ละ หกเจ็ดดอกสว่าง
ที่ไปดอกเราดอกไง
<laughs> ดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะ
ดอกงานมันเอามาผลเด้
อืม
งานดอกงาน
แม่นแม่น
เอามาผลเอามาผล
เออ น้องอันเนยจะเพิ่นมาหาอย่าง อืม
เจ้าห้ามือ
แม่นก็เจ้าหาคู่มือคุดจิโร่อีก แค่นี้แหละบ้านนอกบ้านหน้าเฮาหาขี้สอกขี้ซี่
มาสิไรนะคุณกิโล
คุดจิโร่หานั่นหานี่ขาย ในไซเฮ้ยได้ยังเฮ้ย
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ได้แต่ละไม้
โทรมาอีกใกล้ๆนะคะแนมเพน <laughs>
สบายดีพี่น้องโอ้ยหาวยันน้องเสือน้อยตื่นพออยู่น้ำ
โอ
สวแลนพอ้รู้พอเดช
น่ะไม่พอเกงได้นี่เนาะ
พอแกง
ป้าไปเบิ่งเท่าป้าใช้ว่านางคำน่ะ
มันไม่ จักว่าว่าสิมาแต่เฮงยังบ่เห็นอยู่สิ
เห็นเท่านะว่าไปทางพูนทางดอนป่านะว่าสั่น
ไปไป
นางคำผู้ดอนป่านะ
ไปแหละ
ไปทางดอนพุ่นว่าสั่น เห็นแล้วลูกเบาโลกว่า
จื้ออยู่บ่มันบ่จื้อคนบ่
เอื้อยผู้เทือนกับสวิงนะบ่เออเออว่ะพ้นเฮาเห็นแล้วเขาดอนน่ะได้เฮาเห็นแล้วมาแต่ห้วยเท่านะว่ะ
โอ้
เออเหินเอสกระถึกพี่น้องเอ้ย
ครับเอ้ย คนอยู่ในหัวได้ยินเสียง
ป้าไปเบิ่งเท่าอัน แม่อันสาวอันนี้ผู้ละห้าขีซี่แล้วได้เอ็น
ยินเสียงคนห้อง
หน่อยนึงหยาลงไปเอาแล้ว แม่น ลาบสองสามเถื่อแล้วแล้ว เฮากับบ่ได้เฮ็ดเฮาก็สิไปเบิ่งเท่าต่อพี่น้องเอ้ยเอาเท่ามาลาบ คันสิได้เนาะ เลาะเฮ็ดไปนำหาเบิ่งเท่าไปนำ
เฮ็ดมันบ่มีหวานแต่ว่าคนคุยที่หล่อ
อืม ห้อยคนคุดจิหล่อแต่คนบ่เอาเฮ็ดบาน กำลังบานเข่ง
เนาะ
<laughs> ก็ได้ประมาณสิบดอกนี่แหละ
ส่องมามันเคยออกกัน ลูกหอมเป็นปวกนะ ห้ามลูก
หอมเห็ดปวกว่าสัน หืม
พูดไปโน่น
หืม ถือกินพี่น้องถือกิน
เพราะลีลาหอมมันก็พูดลูก
โอ้ หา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  บ่แม่นห้อยเขาเจ้าเอาแล้วบ่ หาดูหาดูมุนมุนแถวนั้นน่ะออกเบิดแถวนั้นน่ะ รอเบิ่ง
หอมแห้งเลยป่ะ
ถือกินเห็ดปวกแยกง่ายพี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่งเถอะว่าเจอ <laughs> สูบกินปานนั้น ปานมาแม่เนยวะ ตอนนี้นะมีแดดแต่ว่าฟ้าห้องหึ่นๆพี่น้องฝนก็สิมาเลย จะแม่นคัก ลงคลิปสวยจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ผ้าก็ห้องมาแล้วตายแล้ว ตายกะคัก สิลงคลิปบ่ทัน ป้าป้าไปเบิ่งเท่าปะ เจ้าหน่อยเท่าเสือไห้แห่งบ่ได้กินซ้ำ เออ บ่มีสวิงก็เอาใหม่เลยซาวเอา ลาบเท่าบ่ได้กินแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ยเว้ามาแล้วก็น้ำลายแตกเฮ้ย สดคักๆคือสิ คือสิแซ่บ เป็นน้องอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย แปลว่าป่าไม้ที่ว่ามักเกิดอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
มาแต่เช้ามันสิได้อยู่บ่พอเอากันเลย
อืม
มันเป็นมาเอากันเลยพี่น้อง
น้ำน้องก็สะอาดจะดอกพี่น้องเอ้ย ไกลขู่ไกลคน เพิ่นดำนาอยู่แถวเทิงพูนแถวพูน แต่ว่าเป็นน้องบ่ใหญ่เนาะแถมป่าไม้เกิดขึ้น ก็สิเบิ่งคือแบบ น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
งามได้เท่า
งามบ่ ไปเบิ่งแม่เนยเอาป่ะพี่น้อง เบิ่งไกลๆบ่ นางคำผู้ถือสวิงจักไปทางใดเนาะ น้องคำก็มาจักไปทางใดพี่น้องเอ้ย ไปคนละทางกันเลย อืมนี่อันนึงเอาวางใส่ใบตองงามอะไรพี่น้อง
แม่น้องน้ำมาเอาแล้วนี่
แม่นมาเอาในนี่แล้ว
เพิ่นว่าบ่
เพิ่นฮู้ว่าเท่ามีเนาะ
เพิ่นเคยมี
เคยเกิดตันคูปีพี่น้องเท่าน้องนี่นะ แล้วก็เคยกินคูปีเนาะในน้องนี่
น้องบ่เคยมีก็บ่มี
แม่นน้องบ่เคยมีกับบ่มี น้องบ่เคยมีทั้งสีดำไห้ดำหน้าใส่น้ำพุยกับบ่มีพี่น้องเอ้ย อันนี้น้องเพิ่นเคยเกิดน้องนี่นะเกิดคูปี แต่ว่าเท่าปีนี่ก็อยากหากินยากพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิเบิดปีแล้วบ่นี่หาก็สิเอามือลาบนี่เนาะ แต่โดนๆเลยตั้งแต่ไปเอาพร้อมกับแม่น้องโพสีพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย จนเท่าปานนี่ หาเห็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้หนึ่งน้อยหนึ่งพอแกงอะไรเนาะ แต่ว่าเลาะมากับ บ่มีพี่น้องเอ้ยเลาะป่ามานี่ ก็เลยชวนแม่อเนยมาเอาเท่าซะ เท่าไม้เนาะ พี่น้องแม่น้องอเนยซาวเอาซาวเอา
เอามือแค่เอาพี่น้อง้
ไม่ใส่โอ เอามือแข็งเอา
เออ
คนเอาอืม
ถ้ามีสวิงก็จะได้อยู่มันแข็งมันก็ไปเบิดมันมีสวิงพี่น้อง
อืม สลิงสวิงกวดใส่กวดใส่เนาะ ไม่ใส่งามบ่ อืมงามๆนะพี่น้องเอ้ย
ทีนี้เอาใบใหญ่กับยามันใบไม้เรื่อง
เออไปเลือกเอาปะ
อ่ะไปใส่นะไว้ แต่ถ้าน้ำไม้ในหัวนี่ก็ได้ยินเสียงมันแห้ง
ทางนี้ก็สิเป็นไฮหน้าค่ะเจ้าพี่น้องเอ้ย
ลงเองบัดพี่น้องเอ้ย
ข้าวพี่น้องเอ้ยลงมาซอยแม่อันนี้ยันเท้าเสื้อหายเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังลงซาวเอาเท้า
เศร้าเบิ่งมองมองได้เขียวๆนะเศร้าเบิ่ง
ซาวกับไปจนเบิด
ผักตบกะลายเนาะผักอิหยังนี่ เออนี่
ไปนำแล้วเพราะว่าอ้าวบ่มีสวิงเนาะ
แดดกระแดดพี่น้องเอ้ยเอออันนี้งามๆนะ เศร้าเอา พอเนยว่าอย่าไปเฮิงเด้อซั่น
เพิ่งเติมแล้วประมาณ
เฮิงเติบแล้ว
แต่ว่าถ้าเอาเสื้อจากหายแล้วจะไป อันนี้ตัวผมสาว
ในตัวว่าน้องหาย
นี่ตัวน้องหาย กำลังอยากหายหมอ
มันแดดพี่น้องเอ้ย
แดดแห้งพี่น้องไว้ซ้ำหนึ่งกับบ่เห็นหน้าเห็นตาเนาะ
ถ้ามีสวิงสิได้ลายแล้วพอปั่นแล้วปั่นเนาะ
แม่น เสียดายบ่มีสวิง
แม่นเลย โอ้
โอ้ยสะได้บ่มีสวิงยังวะ
ผู้ถือสวิงก็จักไปใส่หนองคำพี่น้องเอ้ย
ไปตาอยากตัดคอเนาะ
เอิ้นอยู่ แม่น โอ้ย อืม
เอาเลยพี่น้องทาเบิ่งต้นเมื่อพี่น้องเอ้ยขอสิได้หน่อยได้หลายสำใดเนาะ
แม่น ขึ้นมาขึ้นมาป้าป้าได้บ่
ได้อยู่งามงาม แต่ว่าเฮาบ่มีสวิงพี่น้องเอ้ย
ป้ากับบ่เบียบ่เบีย
โอ้ยใบไม้กับใบใหญ่ๆเนาะออกง่ายๆเนาะ
แม่นเมื่อเขาก็เลือกออกนะพี่น้องเลย
เด้นี่พี่น้อง นี่
อื
พอละพี่น้องเอ้ย
ม
แต่ว่าใบไม้เนาะเมื่อก็จังสิละ
แม่นใบไม้ ยามเลยคือใบปกถิน
เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้อง ผักเบิ่งผักส้มต่อไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง
เมื่ออาจารย์ถ้าเสียหาย
แม่นแม่นป้าป้า
ข้าวเมื่อเอาไป พิษไปก่อนแล้วกัน
เอาคือป้าทางนั้น โอ้ เมื่อละพี่น้อง
กำลังเมื่อไปเด้อไปเด้อ